สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ครับพ้อกันอีกเช่นเคยเลยพี่น้อง พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ เข้าหมายเก่าครับมื้อนี้ มาเลาะยิงปลา แดดบ่ดีพี่น้อง ครึ้มมื้อนี้ครึ้ม เข้าหมายเก่าหมายที่มุดลงไปเอาบ่ได้ถ่ายพี่น้อง มันมีคนถ่ายให้มื้อนั้น <laughs> ตอนมุดพี่น้อง ตอนมุด ยิงแล้วมันดิ้นลงไปติดไม้ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่แหละพี่น้อง ยิงแล้วมันดิ้นลงไปติดมองขาด มองได้ผู้ใดผู้อยู่ของใหม่อยู่นี่ มองแต่สมัยใดผู้ดำปื้อๆ แต่ว่าเหนียวเหนียว มีดปาดบ่ขาด แต่ว่าแปนกว่าเก่าครับ พอพ่อใหญ่อมลงไปเอามุดเอาปลาก่อน เลยหักง่าไม้ออกนำ เลยเป็นแปนๆ บัด น้ำก็เป็นตึมๆ ขึ้นหลายๆ กว่าเก่าหน่อยหนึ่ง สงสัยน้ำจะขึ้นเลย สิมีตัวบุ ก็สิเหลี่ยมแน่เด้อจังหน่อยพี่น้อง อาศัยแว่นตาเอาครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งนำกัน น้ำก็เป็นคลื่นคือเก่าครับ หม่องไม้นี่ มันเป็นป่องลมคือเก่าเลยครับ ป่องลม ลมมาป่องนี่เต็มๆ เลยครับ น้ำเลยเป็นคลื่นเลย แดดออกมาบางๆ แล้วบัดนี้ มื้อนี้มันก็สิเป็นครึ้มๆ แดดๆ ไป ขี้ฟ้าหลายเติบพี่น้องมื้อนี้ สิมีโตบ่ น้ำเป็นคลื่นปานนี้ เป็นปลาโดซั่นตั๊วนี่ ปลาค่อมันสิมีบ่ ไม้หม่องจังซี่ ขึ้นบังง่าไม้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ซูลูอยู่ครับ บังง่าไม้หั่น เพียกยิงหม่องใดวะ โอ้ย ไปขึ้นหยังจังซั่น บังง่า โอ้ย งับแล้วอีกต่างหากเลยพี่น้อง บ่ลงอีกต่างหาก โอ้ย ปลาโดครับ นั่งคราวเดียวขึ้นมาเลยครับ เอาก่อนมันสิของ โอ้โหคือบ่ได้ดิ้นเลยพี่น้องเอ้ย ของงานไม่งานนี่แหละ เดี๋ยวมันสิได้มุดพี่น้องบ่ให้มันได้มุดแท้งานนี่ ห่วย อ้าวได้จังได๋เนาะบัด โอ้ มา โอ้ไปข้างงานนี่แหละ โอ้ย มันสิได้ลงไปเอาที่พี่น้องเลยบัด ข้างงานใหม่งานนี่ เดี๋ยวหมุนลงไปเอาหม่องเก่านี่ละ หม่องป้องที่ลงนี่ละพี่น้องเดี๋ยว เด้อพี่น้องเอ้ย ทุลักทุเลเนี่ยเด้อ ดีแล้วที่เฮาบ่ได้ลงน้ำหรอกลักษณะนี้ <laughs> มื้อนั้นก็มาง่อยจอนี่ละพี่น้อง ก่อนสิลงน้ำก็ได้ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกครับนี่ <laughs> บ่ได้ดิ้นเลย อย่าพาคนหักเด้อตอนนี้เลย ไปจังได๋ยัง ห่วย มันแม่นตัวนี้บ่ว่าหันนี่แหม บ่มันคนละตัวติพี่น้อง ตัวนี้คือน้อยมันคือบ่ใหญ่ ตัวนั้นใหญ่อยู่เด้ เดี๋ยวนั่งเบิ่งอีกพี่น้อง เอ้าได้แล้ว ต่อเอ้ยจะพาคนหักนะ ตกน้ำตามเลยเด่น ปองนี่อัศจรรย์พี่น้องเอ้ย ครับ ฮะแต้มแรกมาแล้วพี่น้อง ครับนอนอึ้งๆไว้นี่ละ มาพี่น้องบัด มาลุ้นเบิ่งมาอีก คือจังมันคนละตัวเนี่ยพี่น้อง คือมันติดตัวเดียวกันคือมันจังไดแต่ว่าตัวอยู่บางนี่มัน คือจังเป็นสิ่งใหญ่ๆเติบซะเด้ แต่ว่าเผลอแป๊บเดียวจะได้สอดพี่ ลูออกไปหัน ว้าย เสียงรถผู้ใดเนาะบัด คือจังเสียงรถพรานเต่าแท้เนาะพี่น้องบัด <laughs> บ่แน่เด้ออาจสิแม่นคือจังได๋ รถไผบ่ แม่นอีหลีครับพี่น้องรถพรานเต่าอีหลีครับ <laughs> ฟังเสียงแล้วคือรถพรานเต่าแท้ สอดโพโลมา โอ้ยกำลังสิโทรหาว่ามุดเอาปลาเนี่ยวะ
ครับ
<laughs> ดึกแล้ว นี่ดูว่าบ่ได้มุดฟูลงลงเลย
โอ้เยี่ยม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 
ฟูลงลง
บ่ได้มุดครับเยี่ยมเยี่ยม
ฟูข้างล่างเนี่ยมาอยู่นี่ พอตัวยิงปั๊บ บ่ได้ดินเลยฟูเจิดไปหั่นน่ะฟ้าวสาวออกมาแต่ว่าได้ลงไปเอานั่นลงไปง่อยต่อนั่นเอานั่นมันไปของดึงมาของงานนั้นไว้นั่น ลงไปง่อยต่อนั่นล่ะ เมื่อนั้นลงอยู่นี่แล้วบ่ได้ถ่ายนั่นมันผู้เดียวนะ
นั่นนะ
นั่งข้าวเดียวจังได๋ สองสามเที่ยวพุ่นเนาะ ตอนอยู่ร่องเงานี่ที่มันคักไหล มาขึ้นบังเงาอยู่ว่าซั่นโอ้ยซั่นเหรอ อดแล้วอดอีกอยู่ ฮะพี่น้องพรานเต่ามากพอดีครับมื้อนี้ หลังจากเสร็จธุระที่เลี้ยงงัวน้อยงัวหยังเพิ่นน่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs>
ฝังเรียบร้อยเบ็ดเสร็จ
บ่รอดเลยติงัวน้อยตัวนี้
บ่รอดครับบ่รอด
อ๋อ
โอ้เสียดายขาด
งัวออกลูกพี่น้องงัวออกลูกเมื่อคืนนี่แหละแต่ว่า บ่สมบูรณ์ครับ
ใช่ครับ
แม่ สงสัยแม่มันสิบ่สมบูรณ์ ฮะก็สิอยู่แถวๆนี้แหละครับพี่น้อง มาพี่น้อง เดี๋ยวสิลุ้นเบิ่งนั่งเบิ่งอีกจัก ชั่วโมง ถ้าบ่เห็นก็แสดงว่าเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็สิย้ายอุ้มไป พรานเต่าไปทางใดล่ะบุ อยู่ทางในบ่ได้ล่ะเบิ่ง เดี๋ยวลุ้นเบิ่งกันครับ ของแล้ววะ ของแล้วของแล้ว โอ้โอ้โอ้ อุ้ยดินอย่าหลุดเด้อ โอ้โอ้โอ้เสด็จขึ้นแล้วพี่น้องโอ้ มันจะอะไรอีกที เสด็จขึ้นมาแล้วครับ นี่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  เห็นมั้น้อยอยู่ในกล้อง นั่นนั่นพี่น้องเห็นตาหางนะครับอยู่ใต้ไม้นะครับ นี่นี่นี่ โอ้เพิ่นอยากขึ้น แต่ว่าไปก่อไม้อยู่ทั้งใต้ก่อนติ นี่สิลงเอาเลย ไม่ลงเอากับไม้แตกซะแล้ว เดี๋ยวสิลงเอาหรอกพี่น้องเขาจะขึ้นอยู่ครับนี่ ตัดไม้มาแล้วสิลงไปก่อเอา ปองเก่าอีกแล้ว <laughs> ปองเก่าเลยพี่น้องปองเก่าเลย ต้องเอาเสียกไปนำเพราะว่าเขาต้องย่านเสียก เวลาก่อเขาขึ้นมา ของมาอยู่ข้างใต้พี่น้อง ดินเน่าๆอยู่ เดี๋ยวมีร่างก่อน โอ้ย สองครั้งแล้วป้องนี่ ต่อเก่านี่แหละ พัดเตากับไปทางไหนเนาะพัดเตาเนี่ย เขาอยากขึ้นแล้วอยากขึ้นมาหันใจแล้ว อย่าพาคนหักเด้อต่อเอ้ย แห่งแต่มาเหยียบสามเทียนี่เหรอต่อนี่ ยันมันพาหักอยู่ เห็นแต่หางพี่น้อง ก่ออยู่ท่าเลยล่ะ อย่าว่าหลุดเด้อ อย่าดีแห้งเด้อเท้าเว้ย โอ้ยบ่อยากลงน้ำ ลูกดอกอยู่ใส่ละ แม่นบ่น้อบ่ลง โอ้ย บ่ได้ติดอยู่กับลูกติวะ ลูกบ่ได้ติดอยู่นี่ติคันลูกบ่ได้ติดอยู่นี่ บ่ได้เด้นี่ เอากอบ่ถึกจักเที่ย ว่าที่กอป่าขึ้นมาซะเด้ โอ้ ใส่เวลาในเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าพาเขาลงเด้อต่อเก่านี่ <laughs> เต่าอยู่ทางไหนเนาะพันเต่า ฟื้นแล้วบัด ลูกดอกติดใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เวลาเนี่ย บ่หลุดดอกกับเสียง สิดอกข้าวอย่างนั้นซะก่อนลูก ขึ้นบ่ได้ดอก สิได้ขึ้นแต่ปลาเนี่ยพี่น้อง หมุนไปทางไหน หมุนผิดทางอีกโอ้ เขาแก้มเลยอย่าดินแห้งเด้อ หลุดมืออีกเด้อ จับหลวมๆนึงอ่ะ เอาลูดขึ้นเทิงเลยแหละพี่น้อง ห้ามดิ้นเด้อเจ้า แต่ว่าลูกดอกเอาบ่ได้ครับ เอาได้แต่ปลา ลูดขึ้นไปเลย ลูกบ่ได้ขึ้นมาซ้ำ โอ้ เอายากแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เงาอยู่ดอกคลิปนี่ ลูดขึ้นมาเลย ลูกอยู่ในน้ำพุ่น แต้มสองแล้วพี่น้องแต้มหนึ่งเอาไปใส่รถแล้วครับ หุ่นอยู่รถพุ่นนี่รถอยู่ใกล้นี่ ออกทั้งปีเลยแล้วบัด โอ้คักขนาด ใส่เลาะๆกันนี่แหละตัวมัน แต้มสองพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตปลดรถครับ ส่งสีเงา เอาครับพี่น้อง ปลดเร็วๆครับนี่ครับตัวที่แรก <laughs> บอดสายเสือเลย โอ้ ใส่บอลลื่นกันครับพี่น้อง ตัวแรกบอท่านได้ตายเสยฝืดเลยออกมาไปทั้งโคก เดี๋ยวขออนุญาตห้อยก่อนครับพี่น้อง สองแต้มครับ เดี๋ยวสิจอบอีก มาพี่น้องบัดลุ่นต่ออีกจะกวางจะเข้า หมายมัน ส่งคือสิแตกคือมันสิจังไดอยู่รอผ่านเตาออกมา ไปทางไหนบุผ่านเตาเขาไปทางในปุ่นละ บ่มีก็สิ ลงเอาลูกกันตัว <laughs> ลูกติดแต่ว่าปลาเอาได้แล้วแต่ว่าลูกดอกติด โอ้ยบ่อยากพากพี่น้องเอ้ย ว่าจะบ่ได้ลงน้ำจะได้ลงอีกคือเก่าแล้วเนาะมื้อนี้ ออกมาให้วูพันเตา บ่เห็นอีกเลยพี่น้องเอ้ย ไม้แตกที่เดียวเบิ่ง ผ่านเตาก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้ว ได้จักตัว โอ้สองแต้มคือกันตัวนี้โอ้โห
แต้มของสองแต้ม
ปลาคอตัวนี้
คอ
โอ้พันเตาได้ปลาช่อนพี่น้องเอ้ย สองแต้มครับสองแต้มเพื่อน แต่พญาอมได้ปลาโดครับมือนี่สองตัว <laughs> แต่พันเตาได้ปลาคอโอ้ใส่งามๆเลยพี่น้องนี่รุ่นแขนเลยครับนี่ รุ่น6 ขีดครับนี่รุ่นนี้5 ขีด6 ขีดครับนี่ ได้เวลา
ได้เวลา
หางัว
หางัวแล้ว
โอ้ยพญาอมกับบ่อยู่กันเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ต้องลงเอาลูกก่อนนั่น
เรื่อง
นี่แล้ว ลูดขึ้นมาน้องหันลูดปลาขึ้นมาเอาเด้อหัน ลูดมาน้ำเสียกน้ำเสียกพี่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 บ่ปลดอยู่พี่แต่ว่าลูกว่าขึ้นบนลูกติดอยู่พุ่น โอ้โห สนุก
ได้ลงแล้ว
ได้ลงแล้วงานนี้อยู่รอๆฟังเลยนะ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลงเอาลูกกันครับ เอาครับพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วเรียบร้อย เอาพันเตาโชว์ โอ้ อันนั้นน้ำ
มันคนละ
ปลาคอกับปลาโดพี่น้องคนละไส้เลยครับ <laughs> ได้ยางละผู้ละสองตัวครับพันเตาได้ปลาคอพญาอมได้ปลาโดครับ
ปลาดุ
ใส่สวยๆพี่น้อง ไปยิงทางไหนบูทางในผลแม่นบ่
ข้างในครับข้างใน
บูเข้าไปทางในพูดหรอพี่น้อง
โอ้เข้าไปครับ
ได้ สรุปแล้วได้4 แต้มครับพี่น้องมือนี่
ได้สี่ครับ สวยๆ
ใส่งามๆ ไป เอาครับพี่น้องสรุปแล้วก็ได้4 แต้มนี่แหละครับ มันเนาะพันเตา
มันมือมัน
ได้อมเลยพี่น้องมือนี้บ่ได้กลับบ้านค่ำหรอกครับที่เข้าบ้านตะเวนเติบ สิมีธุระไปจักหน่อย เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับคลิปหน้ายังค่อยพอกันไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไปตั้งให้เบิ่งอยู่ดอกครับ อยู่ท้ายคลิปนี่ครับ ไปเข้าบ้าน
เข้าบ้าน
คลิปหน้าพ้อกันครับ